ตั้งแต่เข้ามาพี่ขับรถแซวเลยว่าโดดลงไปเลยไหมหรือยังไงชุดแบบว่าเป๊ะเลยเราสามารถตั้งกล้องถ่ายแล้วได้อีกโปสเตอร์หนึ่งได้เลยนะ
ใช่ ได้กลิ่นอายความเป็นลอยแก้วมาเลยครับ <chuckles> ใช่ครับ
บรรยากาศมันได้อะค่ะ ก็เลยจำลองซีนหวานในซีรีส์วายลอยแก้วให้ดูเคมีของเล้งณัฐพลนินดอนหวายและสแตมพรวศินเรืองนุกูลค่ะ เป็นคู่จิ้นคู่แรกที่กล้าหย่อนขาลงบ่อบัว ThaiPBS นะคะ เพราะว่าเห็นแล้วนึกถึงตอนที่ถ่ายเลิฟซีนในบึงบัวที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ คือเล้งสแตมตอนไปถ่ายเนี่ยก็ทุ่มเทสุดๆเลยค่ะ ต้องถอดเสื้อลุยน้ำลุยโคลนถ่ายทอดความรักต้องห้ามในบรรยากาศท้องทุ่ง
ให้อีกสักพันครั้ง กูก็ยังจะทำเหมือนเดิม
ซึ่งก็เป็นจุดขายของซีรีส์นะคะที่ฉีกออกมาท่ามกลางคอนเทนต์วายซึ่งส่วนใหญ่ค่ะก็จะขายความรักนักศึกษา โดยเรื่องนี้ผู้ผลิตเชื่อว่าเป็นแนวใหม่ไม่ซ้ำนะคะ แรงบันดาลใจจากแผลเก่าขายวิถีชีวิตชนบท แต่ว่าตัวละครครั้งนี้เป็นชายชายค่ะ ล่าสุดยังเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ไทย ไปจัดจำหน่ายในเทศกาลหนังเมืองคานส์กับกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ หลังขายไปยังสหรัฐอเมริกาและเวียดนามเรียบร้อยแล้วค่ะ
teaser แล้วก็แฟนคลับต่างชาติเขาก็มาดูแล้วเขารู้สึกว่ามันแปลกใหม่จริงๆเขาบอกว่าเขาชอบสไตล์การแต่งตัวของเรา มันไม่ได้ดูโอเวอร์มันดูเข้ากับบรรยากาศของประเทศไทยจริงๆแล้วมันดูเป็นมันแปลกตาจริงๆอ่ะคือสำหรับเราเราอาจจะชินเพราะว่าเราอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแต่ต่างชาติเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ถึงจะเป็นซีรีส์วายพีเรียดแต่เขาก็ไม่เคยเจอคือซีรีส์เขาอาจจะเป็นภาพลักษณ์ซีรีส์แบบนิยายจ๋าเลยแต่ว่าอันนี้เป็นซีรีส์ที่มีความ
ครับ
real มากๆเลยครับก็เลยทำให้มีฐานแฟนต่างชาติมาโดยไม่คาดคิดเหมือนกัน
ที่ต่างจังหวัดเนาะ
ใช่เพชรบุร
คือเพชรบุรีแดดก็จะร้อนมากแล้วก็ทักษะเราต้องใช้ทักษะ
ี
skill ในการแสดงมากๆซึ่งมันจะมีซีนหนึ่งครับซีนอยู่ในบึงบัวเนี่ยครับในบัวใช่ใช่
<laughs>
น้ำลึกมากๆน้ำลึกมากๆเราต้องเล่นยังไงเราต้องลอยคอลอยคอเพื่อที่จะ
ใช่
acting ทำการแสดงต่อหน้ากล้องก็ค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยครับ
มันจริงๆมันเป็นคือฉาก love scene ครับคือคนหนึงแบบตกน้ำไปก่อนแล้วอีกคนหนึงกระโดดตามแต่ไม่ได้กระโดดไปช่วยนะกระโดดไปจูบจริงๆมันคือรักอะแต่มันไม่รู้ว่าสองคนเนี้ยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสังคมมันเป็นแบบนั้นเราก็ไม่เข้าใจไงแล้วบวกกับพอสังคมไม่ยอมรับตัวเราเองก็ไม่ยอมรับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า
อืม ก็
มันยากละในยุคนั้นอะไรเงี้ยแล้วบวกกับอีกสองคนอ่ะก็ต้องมีคู่แต่งงานของตัวเองอีกตามกรอบสังคมเลยเราก็เลยอยากให้ทุกคนติดตามยันจบเลยว่าสุดท้ายเราจะทำลายกำแพงตรงนี้ยังไง
ก็ ใช่
เมื่อถูก request ค่ะขอซีนแนบชิดเหมือนในโปสเตอร์เล้งแสตมป์จัดให้นะคะ แต่ก็มีเขินๆอยู่บ้างค่ะ แม้จะเป็นการจับคู่กันครั้งแรก แต่ที่จริงเขารู้ใจกันมานานตั้งแต่เรียนการแสดงนะคะ จนพรหมลิขิตชักพามาแสดงนำด้วยกันในซีรีส์ลอยแก้วค่ะ ที่น่าสนใจคือหน้าใหม่แต่มีด้อมแฟนคลับนะคะ และก็มีงาน meeting ออนไลน์ตั้งแต่ละครยังไม่ on ด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่าเมื่อเริ่มปล่อยคอนเทนต์โปรโมทในปี 2567 เล้งแสตมป์ก็ขยันออกงานคู่แบบนี้นะคะ เสิร์ฟเคมีค่ะ ให้ผู้ติดตามวงการบันเทิงได้เอ๊ะก่อนว่าเอ๊ะนี่ใครกันนะคะ ก็ถือโอกาสแนะนำซีรีส์ใหม่ไปในตัวค่ะ ด้านผู้จัดเองเขายังวางแผนค่ะ ให้ผลงานจากสตูดิโอเล็กสามารถไปต่อได้ ด้วยกลยุทธ์ป่าล้อมเมืองค่ะ เหมือนที่โปรเจกต์ไทบ้านเคยทำสำเร็จนะคะ โดยไป on tour ซื้อใจหนุ่มสาวโรงงานที่มีฐานแฟนซีรีส์วายอยู่ไม่น้อยเลย แล้วก็เพิ่มโอกาสโกอินเตอร์นะคะ ด้วยการขายโปรเจกต์ต่อเนื่องของคู่จิ้นหน้าใหม่ ดึงดูดให้ผู้ซื้อคอนเทนต์วายในต่างประเทศสนใจค่ะ เพราะว่าเห็นภาพไกลว่าสามารถต่อยอดไปจัดแฟนมีตติ้งได้อีกค่ะ
เพราะเขาจะถามเลยว่าหลังจากจบแล้วเนี่ยคู่เล้งแสตมป์เนี่ยมีโปรเจกต์อะไรต่อ เพราะสิ่งที่เขาคาดหวังก็คือหมายถึงว่าคู่จิ้นคู่วายคู่นี้จะต้องอยู่อย่างน้อยขั้นต่ำนะขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า 3-5 ปี เพราะว่ามันมีการเดินทาง เพราะซีรีส์หรือละครเรื่องนึงเนี่ยกว่ามันจะจำหน่ายไปทั่วโลกหรือมันจะออกอากาศได้แต่ละประเทศเนี่ยมันมีระยะเวลาการเดินทางของมันของพี่ชายแฮกอย่างลอยแก้วเนี่ยทุกคนก็จะชอบแซวว่าเป็นโมเดลใหม่ในการทำซีรีส์วายเป็นโมเดลสำหรับบริษัทเล็กๆ ไม่ต้องทำใหญ่แต่ทำ marketing วางแผนการตลาดให้ดี เข้า PR ให้ถึงบริษัทเล็กๆ ของเราก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้
ซีรีส์วายพีเรียดลอยแก้วนะคะ on air ตอนแรกไปแล้วค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา ผ่านทางช่อง YouTube ค่ะ แล้วก็ช่องเคเบิล MVTV นะคะ โดยอยู่ระหว่างเจรจาขายกับประเทศสเปนด้วย ที่ก็มี request มาขอพิเศษให้มีเวอร์ชัน uncut ค่ะ